สวัสดีครับมิวสุประสิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับผมกัฟคณาวุฒิครับ
อ่าความรู้สึกว่างานนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานนี้
เอาจริงๆงานรับรางวัลที่ได้มาร่วมพวกเราก็ดีใจทุกงานอยู่แล้วครับแต่ว่า ด้วยความที่แบบงานนี้เราได้รับรางวัลด้วยเราก็จะดีใจเป็นพิเศษครับด้วยความที่มันเป็นคู่จิ้นเนาะ
อ่า
ใช่พวกเราก็ตั้งใจกันครับผม
ก็ดีใจที่ได้รางวัลนี้ครับผม
ถามพี่มิวหน่อยไปต่างประเทศมาไปแฟนมีตมาเป็นไงบ้าง
จบ
อืมแฟนๆก็น่ารักมากแฟนๆแบบโอ้โหตอนผมร้องเพลงนี่กรี๊ดดังมากครับผมกรี๊ดดังจนผมไม่ได้ยินเพลงเลย
โอ้ยขยับเท้าอะไรนะครับ
คือเขาเขาร้องเพลงตามได้ด้วยใช่ไหม
โอ้ยร้องเพลงร้องเพลงซีรีส์ได้ด้วยครับผมสุดยอดมาก
แล้วมิวไปตรวจมาเนี่ยเป็นเป็นไงบ้างคะ
อ๋อคุณหมอคุณหมอบอกว่าก็ผลนะผลเป็นลบก็คือคือไม่มีเชื้อแล้วก็คุณหมอบอกว่าสามารถแบบไปปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติไปเรียนได้ตามปกติครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ใช่ประเทศเสี่ยง
อืมแต่แต่เราท้องอืดหรืออะไรเห็น
เออผมไปตรวจโควิดอ่ะแล้วคุณหมอบอกท้องอืดอ่ะคุณหมอมาเคาะท้อง <laughs> แล้วบอกเนี่ยแก๊สเยอะมากเลยนะหลังสองทุ่มอ่ะห้ามห้ามห้ามกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับได้ดูแลพี่ไหม
ก็มีคุยคุยกันมากกว่าแต่ยังไม่ได้ไปดูแลอะไรเยอะเท่าไหร่จะจะเป็นการคุยมากกว่า
เออ จะเราจะมาดูแลไหมครับ
อะไรเอาพี่ป่วยเหรอสรุป
ก็ปวดท้อง
<laughs> นั่นแหละครับ
อ่า ครับผมขอถามถึงทานไฟซีซั่นสองหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้กำกับเนี่ยเป็นกังวลอะไรบ้างไหม
อืม กังวลอะไรไหม ก็น่าจะเป็น character ไหม
ทำไม
ใช่ก็เหมือนกับด้วยความที่โตขึ้นบุคลิกอะไรมันโตขึ้นด้วย
ก็ถามเปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็วนไหม
อ๋อ อะไรครับที่ผมไม่ได้ยินเรื่องคำว่าพูดกับ
ใช่
ก็ ขอโทษครับขอโทษ
ครับผม
กังวลอะไรไหมครับ
กังวลอะไรไหมครับ
ไม่นะเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาก็เป็นที่ได้มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันใช่ไหมครับพี่ตีกับพี่ผู้กำกับก็
อ๋อใช่ใช่ครับผม
น่าจะคล้ายๆกัน
ได้ข่าวว่าจะมีซีรีส์คู่กันอีกที่ไม่ใช่ทานไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ
เห็นพี่เมย์บอกว่าเราสองคนรู้แล้วอะไรอย่างนี้เขียนบทไว้ให้แล้ว
ถ้า
อันนี้ยังครับอันนี้ยัง
ยัง
อันนี้ผม <laughs> ถ้าถ้าถ้าพูดเล่นๆอ่ะผมเคยได้ยินพี่เมย์พูดเล่นๆอยู่เรื่องประมาณว่าแบบเหมือนเป็น เป็นพี่ทีเอกับ
อ๋อ
เอ่อ
กับเด็กมหาลัยอะไรอย่างงี้
เด็กเด็กฝึกใช่ใช่ใช่ไหมใช่
เอ้ยเด็กฝึกเด็กฝึกงานปะไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ใครบอกว่า
ต้องถามพี่เมย์ครับ
mewgulf ห้างแตกอะไรอย่างเงี้ยฉายาใหม่อะไรอย่างงี้
โอ้ ก็รู้สึกดีใจครับผมดีคือดีใจมากๆที่แฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเยอะมากๆในทุกๆงานเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับผม
คือติดเทรนทุกวันเลยบางบางวันก็สามเทรนอะไรอย่างงี้
ถ้าสามงาน
ความจริงแฟนคลับเราเป็นผู้ส่วนทวิตเตอร์
ใช่
แล้วเห็นเห็นว่างานก่อนๆวันก่อนเห็นกับปั้นช้างมาให้มีรู้สึกยังไงตอนเห็นแบบน้องปั้นมาให้
อ๋อ
หมู
ก็รู้สึกรู้สึกดีครับผมตอนแรกคือเป็นหมู <laughs> แต่จริงเป็นเป็นช้างครับผม
แล้วแล้วกับคิดยังไงถึงแบบปั้นช้างแล้วแบบคิดถึงเขามาให้พี่
อ๋อตอนนั้นผมไปถ่ายรายการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาครับ
อืม
แล้วเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านธรรมชาติแบบปลูกข้าวอะไรพวกนี้ แล้วเขาก็เหมือนกับใช้วิธีเศรษฐกิจพอเพียงที่แบบเก็บดินดินในแปลงนาครับดินเหนียวขึ้นมาปั้นทำเป็นแบบปั้นตุ๊กตาแล้วก็ไปขายต่อ
อืม
แล้วเขาก็มีสอนปั้น แล้วตอนนั้นผมก็ต้องแบบรีบไปถ่ายรายการต่อผมก็เลยพี่ก็บอกว่าปั้นช้างง่ายสุด ผมก็เลยปั้นช้างตรงนั้นเลย
แล้วทำไมถึงแบบปั้นแล้วก็คิดถึงพี่พี่เอามาให้พี่
ก็เห็นมันน่ารักดีแล้วเราทำเองด้วยก็เลยอยากเอามาให้
ตอนตอนให้เหมือนมิวแบบตกใจไหม
ก็ก็เซอร์ไพรส์ครับผมไม่คิดว่าน้องจะเอาของมาให้แต่ว่าตอนนั้นคือสดๆร้อนๆจริงๆเพราะว่าช้างยังเปียกอยู่เลย
เออ
ยังเปียกอยู่ครับ
แล้วครับถามนิดนึงรู้จักกันมาปีกว่าๆแล้วความคิดแรกที่เจอกันครั้งแรกอะคิดยังไงกันบ้างที่แบบถึงอีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งแบบเห็นครั้งแรก ความคิดแรกที่แวบขึ้นมาเลยกับคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกน้องๆจะดูเป็นคนนิ่งๆครับผมแบบอาจจะพูดน้อยอะไรอย่างงี้
ของผมกับพี่มิวจะตรงข้ามกันหน่อยว่าตอนนี้พี่มิวเขาก็มีพี่พี่แฟนคลับแล้วก็เอ๊ะใครนะทำไมแฟนคลับเยอะจังอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วแล้วตอนนี้ก็รู้จักมาปีกว่าๆแล้วอ่าอยากให้พูดข้อดีข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ ก็ข้อข้อดีของน้องก็ข้อดี
อ่าก็ดีกัน
อ่าข้อดีคือน้องน้องเป็นคนที่แบบ คือเหมือนจะนิ่งๆเหมือนจะไม่ค่อยอะไรแต่ก็รู้ว่าน้องเขาเป็นห่วงเราแหละอะไรเงี้ยเหมือนมีเรื่องอะไรก็คุยกับน้องได้ตลอด แล้วก็กินเป็นคนกินง่าย
ครับ
กินง่ายครับ
<laughs> ก็กินง่ายกินข้าวข้าวกะเพราได้สบาย
อ่า ข้อข้อดีก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ข้อดีพี่มิวเขาเป็นคนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจด้วยผมว่า อะไรที่แบบเขาช่วยเราได้พี่เขาจะพยายามช่วยเราตลอดเรื่อง